นะครับที่การสร้างเครือข่ายด้านการประชาสัมพันธ์โดยทางจังหวัดบุรีรัมย์ครับได้มีการจัดประชุมเครือข่ายการประชาสัมพันธ์พัฒนากลไกในการขับเคลื่อนข่าวสารที่มีประสิทธิภาพไปสู่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ นายพรเกียรติ พัวนิรันดร์กูลครับประชาสัมพันธ์จังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ได้มีการจัดประชุมเครือข่ายประชาสัมพันธ์ตามโครงการสร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์เพื่อบริการข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชนประจำปีงบประมาณ 2568 ครับซึ่งก็มีผู้ดูแลหอกระจายข่าว อปมช. นักจัดรายการวิทยุเข้าร่วมในเทื่อนี้ซึ่งก็มีการให้ความรู้เรื่องของความสำคัญของเครือข่ายการประชาสัมพันธ์อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านชุมชนหอกระจายข่าวหรืออปมช.นะครับโดยมีนายพรเกียรติพัวนิรันดร์กูลประชาสัมพันธ์จังหวัดบุรีรัมย์ได้บรรยายนะครับและก็เรื่องของการพูดการสื่อสารนะครับทักษะพัฒนาทักษะด้านการพูดเพื่อการประชาสัมพันธ์และการใส่สื่อโซเชียลในการประชาสัมพันธ์รวมไปถึงการเฝ้าระวังภัยข่าวปลอมโดยนางสาวละมุนกมลนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการและก็การนำนวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับใช้ในการเผยแพร่ข่าวสารผ่านหอกระจายข่าวโดยนายพงษ์อนันต์สืบสิงห์ผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกเพกตำบลชุ่มเฮ็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์ทั้งนี้ก็มีการระดมความคิดเห็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้ปัญหาและอุปสรรคในการเฮ็ดงานเพื่อให้การสื่อสารข้อมูลข่าวสารเกิดประโยชน์เกิดประสิทธิภาพสูงสุดกับพี่น้องประชาชนนั่นเองครับ